สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสานตะกร้าจากกล่องนมนะคะ อ่ะก่อนอื่นวัสดุที่เราจะใช้ หนึ่ง กล่องนมนะคะ สอง ไม้บรรทัดนะคะ เป็นฟุตเหล็กนะคะ ไว้สำหรับวัดนะคะ อันที่สามกรรไกรค่ะ อ่ะต่อไปจะเป็นวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราเอากล่องนมมานะคะ เอากล่องนมมาเสร็จนะคะ มาวัดนะคะ กล่องนมที่เราจะใช้เราต้องใช้ขนาดเดียวกันนะคะอ่ะกล่องนี้เราหารมาแล้วนะคะ เออวัดความกว้างก่อนนะคะ ความกว้างเท่าไหร่แล้วก็หารด้วยสี่นะคะ เป็นสี่ส่วนนะคะ จะได้สองเซนประมาณสองเซนนะคะอ่ะพอสองเซนเราก็วัดค่ะ วัดเสร็จขีดนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อย วัดเสร็จขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดเป็นชิ้นส่วนนะคะ อ่า สอง หนึ่งกล่องก็ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ นะคะ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ อ่า สองเซนครบ เราจะตัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้จำนวนมากนะคะ จำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้เยอะๆนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นวิธีการสานค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาสี่ชิ้นก่อนนะคะ สี่ชิ้น สานต่อกันนะคะ ชิ้นที่หนึ่งวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาชิ้นที่สองสอดเข้าไปประมาณนี้ค่ะ กึ่งกลางนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปอย่างนี้ ดึงมาข้างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ชิ้นที่สี่นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในชิ้นที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นกากบาทอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็เราจะเรียกว่าหนึ่งดอกนะคะ พอดอกถัดไปค่ะ ดอกถัดไปนะคะ เราจะทำการสานนะคะ เป็นตะกร้านะคะ ดอกที่สองนะคะ ต่อจนดอกที่หนึ่งนะคะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ สองเข้าไปนะคะ แล้วก็ เอาอันที่สามสอดเข้าไปค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้แล้วสองดอกค่ะนะคะ ดึงให้สนิทนะคะ ดึงให้สนิท อ่า สองดอกนะคะ พอดอกถัดไปดอกที่สามค่ะ ดูวิธีการสานต่อนะคะ หนึ่ง นะคะ แล้วก็สองนะคะ อ่ะ ขั้นถัดไปค่ะ สามค่ะ เราสอดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเอามาสอดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆนะคะ แต่เราจะทำความกว้างความใหญ่อยู่ที่เราชอบนะคะ แต่คุณครูจะให้นักเรียนทำประมาณสี่ดอกนะคะ นี่ค่ะ เรื่อยๆนะคะ ให้ครบเลยนะคะ เราจะใช้แค่สี่ดอกเป็นตะกร้าใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เอาแค่สี่ดอกนะคะ อ่านี่แถวแรกค่ะ อ่าเราจะเริ่มจากเริ่มจาก เริ่มจากด้านก้นฝั่งนี้ก่อนนะคะ เราจะใช้สองแถวนะคะ เราได้หนึ่งแถวแล้วนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สองเราจะขึ้นยังไงนะคะ ดูนะคะ เราจะขึ้นฝั่งนี้ค่ะ นะคะ ขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อันที่สองมาค่ะ แล้วก็อันที่สามค่ะ ถัดมาเรื่อยๆ ถัดมานะคะ สอดเข้าไปค่ะ เทคนิคคือเปิดนิดนึงนะคะ เปิดแล้วก็ดันสอดเข้าไป แล้วก็ดึงค่ะ ต้องดึงให้แน่นก่อนนะคะ ดึงให้แน่นก่อน อ่ะ ได้ลักษณะนี้ค่ะ พอลักษณะนี้เสร็จนะคะ เราก็ทำอีกนะคะ ต่อเรื่อยๆนะคะ นะคะ อ่ะ เอาอันแรกมาใส่อันนี้ค่ะ นะคะ ชิ้นแรก แล้วก็ต่อไปค่ะ เปิดตัวนี้ค่ะ เปิดตัวนี้ออกนะคะ สอดตัวนี้เข้าค่ะ นะคะ ข้างๆนะคะ สอดเข้า เสร็จแล้วเอาเข้านี่ค่ะ ใกล้ๆกัน นะคะ ไม่ยากเลย สอดเข้าไปเรื่อยๆค่ะ และทำเหมือนเดิมค่ะ ทำจนครบนะคะ จนครบทั้งสี่ นะคะ สี่ดอกนะคะ สุดเป็นสี่ทั้งสี่ดอกเลยนะคะ อ่า สุดทั้งสี่ดอกเลยนะคะ เราก็จะเริ่มทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ครบ สี่ดอกนะคะ ครบสี่ดอก นี่ค่ะ อึบอึบ ครบสี่ดอกนะคะ เราก็จะได้ฐานตะกร้าก่อนค่ะ นะคะ ฐานตะกร้าเราจะเอาสองแถวนะคะ จะใช้ทั้งหมดด้วยกันอยู่แปดดอกนะคะ อันนี้ฐานตะกร้าเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ได้ฐานแล้วนะคะ ต่อไปก็จะขึ้นเป็นตัวกระเป๋านะคะ เริ่มแรกค่ะ เอามาฝั่งตรงข้ามนะคะ ใส่อันที่หนึ่งลงไปนะคะ แล้วก็ ขึ้นค่ะ ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เปิดนี้เลยนะคะ เปิดนี้ค่ะ อืมนะคะ ต่อไปค่ะ ได้หนึ่งดอกแล้ว ดอกที่สอง นะคะ ที่สอง ขึ้นค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้จบนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปสามนะคะ วนมาเรื่อยๆนะคะ วนมานะคะ วนมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ เรื่อยๆค่ะ ก็วนมาเรื่อยๆนะคะ ให้ได้หนึ่ง ชั้นนะคะ วนมาค่ะ นี่ค่ะ อ่า วนถัดมานะคะ ก็จะวนถัดมานะคะ นะคะ ใส่นี้เลยค่ะ นะคะ มาทีละขั้นนะคะ ทีละขั้นนะ ค่ะ นะคะ ต่อค่ะ ทีละขั้นค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทำตามที่คุณครูทำให้ดูนะคะ สอดเข้าด้านใน นะคะ อ่า แล้วก็ทำวนมาเรื่อยๆค่ะ เอาอันที่หนึ่งใส่อันนี้ก่อนนะคะ จับนี้ค่ะ สอดเข้าข้างในนี้ เอาขึ้นค่ะ ขึ้นมาข้างบนเลย นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงมุมนะคะ ตรงมุมนะคะ ขึ้นนี้เลยค่ะ ปึ๊บนะคะ นี่ค่ะ ตรงมุมค่ะ ขึ้นมา ทีละข้างค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ จับตรงนี้ค่ะ ขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ นะคะ อ่า มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆนะคะ ขึ้นค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ต่อค่ะ อ่า วนค่ะ อีกข้างหนึ่ง วนมาค่ะ เอาให้มันครบทั้งหมดเลยนะคะ ให้ครบวงก่อน อ่า ให้ครบวงก่อนนะคะ อ่า ครบวง ตรงนี้สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไป นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ สอดเข้าไป นะคะ สอดเข้าไปนะคะ เข้าไปอ่ะ วิธีต่อแถวค่ะ ต่อแถวนะคะใส่ตอนนี้อันนึงนะคะ ส่วนนี้เข้าไปค่ะ ยกนี้นะคะเห็นไหมคะเสร็จแล้วสอดนี้มาค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตึ๊บนะคะ เปิดนี้ขึ้นมา สอดนี้เข้าไปค่ะ ครบอ่านะคะ ก็จะได้หนึ่งแถวนะคะแถวที่หนึ่งนะคะเราจะทำสี่แถวด้วยกันนะคะเราได้แล้วหนึ่งแถวอย่างนี้นะคะ ต่อขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะชั้นถัดไปค่ะ ชั้นถัดไป อ่าทำต่อมาเรื่อยๆนะคะให้มันจบแถวที่สองนะคะ เราจะเริ่มทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ลงนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เปิดตรงนี้ค่ะ อ่า นะคะ ทำต่อเรื่อยๆเลยค่ะ อ่าจบแถวที่สองที่สองแล้วนะคะเราต่อแถวที่สองเลยนะคะ ใส่นี้ลงไปค่ะชั้นนี้นะคะ ก็อันนี้ค่ะเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ นะคะ เข้ามานี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เข้าด้านนี้ไป จะได้จบแถวที่สองนะคะ ดึงค่ะเช็คค่ะเช็ค เสร็จแถวที่สองแล้วนะคะเช็คดึงนะคะ ดึงนะคะดูความเรียบร้อยก่อนนะคะก่อนจะขึ้นแถวที่สามต่อไปค่ะแถวที่สามค่ะ แถวที่สามนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ วนลงมาค่ะนะคะ ขึ้นเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ ไปทางฝั่งเอียงฝั่งตรงข้ามนะคะข้อสังเกตนะคะ เพราะว่า ถ้ามันเอียงไปอีกข้างหนึ่งเราก็จะใส่ให้มันไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านเอียงด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้มันเอียงมาทางนี้เนาะเราจะทำวนมาทางนี้นะคะคนละด้านกันนะคะ นี่ค่ะ สองอ่า เอาอีกชิ้นหนึ่งสวมแล้วก็สอดค่ะ หลักการนะคะ สวมเส้นยาวสอดเข้าเส้นสั้นนะคะ อ่า สวมเส้นยาว นะคะ พอมันสั้นปุ๊บสอดเข้านะคะ มันจะได้ง่ายขึ้นหลักการจำนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ใส่นี้ลงไป นะคะ นี่เลยค่ะ อึ๊บ สอดให้ได้ สองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อันถัดไปนะคะ นี่ค่ะ ทำมาเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆจนให้ครบนะคะ ให้ครบเลย นี่นะคะ อ่า ต่อค่ะ ทำมาเรื่อยๆค่ะ เส้นนี้เลยนะคะ เข้าค่ะ คือ นิดนึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ สวมยาวนะคะ พอสั้นแล้วก็เปิดสอดเข้าเส้นสั้นนะคะ ทำมาค่ะ สวมยาวค่ะ เปิดสอดเข้าเส้นสั้นนะคะ หลักการง่ายๆเนาะ อ่า สวมยาวนะคะ สอดเข้าเส้นสั้นนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ อ่า นะคะ ใกล้ๆนะคะ สวมยาวนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปข้างใน นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ได้ยากเลยง่ายๆ ถ้าเราทำแถวแรกได้แล้ว แถวที่สองที่สามที่สี่ก็จะง่ายขึ้นนะคะ คล่องขึ้นเยอะด้วยนะคะ มันจะยากแค่เริ่มต้นกับการจบแถวแค่นั้นเองนะคะ เริ่มต้นแถวบางคนจะงง อ่ะ ขั้นถัดไปจะเป็นการร้อยหู กระเป๋านะคะ อ่า ดูวิธีการร้อยหูนะคะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราสอดเข้าไปนะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะ ลอดนี้นะคะ นะคะ อ้อมไปค่ะ นี้ค่ะ อ้อมนี้ไปค่ะ อ้อมนี้ค่ะ เอานี้ค่ะ ค่ะ ไปเรื่อยๆ อ่า จนถึงสุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งนะ ด้านหนึ่งนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ ระวังอย่าให้เชือกนะคะ พันกันนะคะ พับ หนึ่ง นะคะ สอดตามรูเข้าไปค่ะ รูกระเป๋าค่ะ เอานี้ค่ะ ทำตามนี้นะคะ อ่า ปล่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดึง ค่อยดึงทีหลัง เดี๋ยวเราเย็บก่อนเนาะ นะคะ ทับ นะคะ เย็บเป็นกากบาทค่ะ นะคะ เย็บโดนเป็นกากบาทไป ง่ายๆค่ะ เย็บให้อยู่ค่ะ <coughs> โดนเป็นกากบาทนะคะ ขึ้นนิดลงค่ะ ด้นตะลุยหรือด้นถอยหลังก็ได้นะคะ ได้หมด ให้ ให้เชือกอยู่นะคะ หลายๆรอบค่ะ เพื่อความคงทนนะคะ เอาหลายๆรอบนะคะ ไปตามขอบเลยค่ะ ไปเรื่อยๆ ตามขอบ เอาหลายๆรอบให้มันแน่นที่สุดนะคะ จะได้อยู่ได้กับเราใช้งานได้นานๆนะคะ คงทนเยอะๆนะคะ หลายๆรอบเอานะคะ ค่ะ หลายๆรอบค่ะ อ่า หนึ่ง สอง นะคะ นี่นะคะ อ่า หลายๆรอบเลยนะคะ อ่า ค่ะ หลายๆรอบเลยนะคะ ให้แน่นๆนะคะ กระเป๋าเราจะได้ทนๆนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ มัดเชือกค่ะ มัดปมเชือก เรียบร้อยค่ะอ่าเก็บนะคะ เราจะเก็บนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เก็บ นี่ค่ะ เก็บตรงท้ายก็ได้นะคะ ดึงเชือกให้ หัวเชือกเท่ากันนะคะ ดึงให้หัวเชือกเท่ากันนะคะ ดึงให้หัวเชือกเท่ากัน ตรวจดูความเรียบร้อยค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะได้ กระเป๋าจากกล่องนมนะคะ หิ้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ